ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนี่ เดี๋ยวเราก็จะ ทำ อย่างไรดี ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ หน่อไม้ ปอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ คุณครูจะทำอะไร ลองลองมาช่วยกันลุ้นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะหักมาจากสวนค่ะ สดสดร้อนร้อนเลย หน่ออ้วนๆใหญ่ๆนะคะเนี่ย เยอะมากเลยนะคะ เมนูต่อไปเราจะทำอะไรดี มาลุ้นกันเลยนะคะ ลุ้นฝานบางๆยาวๆนะคะ พอเดาได้ยังคะว่าคุณครูจะเอาไปทำอะไร แต่คงทำไม่หมดหรอกค่ะ เอาเก็บไว้บ้างทำอย่างอื่น นี่ค่ะ คุณครูก็จะฝานเป็นบางๆอย่างนี้ค่ะ หนาบ้างบางบ้างนะคะ นี่ ค่ะ เอาหน่อใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวครูเอาหน่อใหญ่ๆก่อน แล้วก็ตัดประมาณ ประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอาหน่อใหญ่ๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเหลานิดนึง ให้เปลือกของเขาออกไป นี่ค่ะ อ่อนมากเลยค่ะเพื่อน เสียงฟ้า ร้องค่ะ ครูก็แข่งกับ ฝนนะคะ นี่ค่ะ ฝานไป เรา เราไม่มีรูปแบบอะไรนะคะ เราก็ทำไปตามที่เราอยากจะทำง่ายๆค่ะ นี่ โอเค ต่อไปหน่อต่อไปนะคะ เหลาไปเลย ก็ชิ้นหนาๆ เวลาเราทานมันจะจะมันจะมี texture <laughs> texture ค่ะ เราเหลาไปตาม บางบ้าง หนาบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูวิธี เหลาหน่อไม้กับคุณครูนะคะ วันนี้คลิปหน่อไม้ค่ะ คลิปหน่อไม้หน่อไม้ คลิปนี้เราจะนำเสนอ การปอกหน่อไม้กับ การฝานหน่อไม้อย่างเดียวนะคะ ค่ะเพราะว่าส่วนอื่นๆนั้นน่ะคุณครูเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะคะถ้าเวลาพอคุณครูก็จะชวนเพื่อนๆไปร่วมกันดองหน่อไม้ค่ะดองหน่อไม้อย่างไรที่ไม่ให้ดำ แล้วก็ให้กรอบอร่อยค่ะ ค่ะเดี๋ยวชมกันเลยนะคะนี่ตอนนี้ก็ขอนำเสนอวิธีการฝานหน่อไม้นะคะ ค่ะนี่เห็นไหมยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม อันนี้ก็จะเหลือเป็นเล็กๆนะคะสั้นๆเดี๋ยวคุณครูก็จะ เอาไปทำอย่างอื่นนะคะค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาแค่ปอกหน่อไม้แล้วก็มาฝานหน่อไม้ กับคุณครูนะคะนี่ สุดยอดเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยดูแลสุขภาพด้วยกันทุกๆคนนะคะ